สวัสดีครับ อยู่กับป่านมุมธงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พรีวิวก่อนเกมครับ ขอพานานานะครับไปศึกพรีเมียร์ลีกช่วงนี้เป็น Boxing Day ด้วยนะครับ คู่นี้ครับจะคิกออฟกันเวลาตีสามครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับผมสำหรับ Head to Head คู่นี้ที่เคยเจอกันมานะครับ เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ สาม ประตูต่อสองนะครับผมส่วน สาม นัดล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามนัดล่าสุดของเขาแพ้ทั้ง สาม นัดเลยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยไปแพ้ให้กับวูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมสามนัดล่าสุดของเขาถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับเก็บชัยชนะได้ทั้ง สาม ครั้งแล้วล่าสุดของเขาเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์มาดูตารางอันดับคะแนนก่อนครับนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับแข่งไป สิบแปด นัดนะครับชนะไป แปด เสมอ ห้า และแพ้ไป ห้า นะครับมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่งไป สิบแปด นัดนะครับชนะไปได้แค่ หก ครับเสมอ สี่ และแพ้ไป แปด ครั้งมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนนะครับผม line up คร่าวๆนะครับที่ผมลองจัดว่าวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดลงนะครับผมวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะขาดวิกเตอร์ลินเดลอฟนะครับแล้วก็ลุคชอนะครับและนักเตะที่ติดโทษแบนก็จะเป็นบรูโน่เฟรนันเดสแล้วก็มานูเอลอูกาเต้นะครับแล้วก็นักเตะที่ที่บาดเจ็บอีกคนนึงก็คือเมสันเมาส์นะครับส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับก็จะขาดนักเตะอย่างคีเลียนทริปเปอร์นะครับสเวนบอตแมนนิกโป๊ปนะครับอีเมลกราฟนะครับยามาลลาสเซเลสนะครับแล้วก็คัลลัมวินสันนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้นะครับ line up คร่าวๆนะครับที่ผมได้ลองจัดมานะครับผ่านแอป Tactical Pad นะครับผมวันนี้เนี่ยมาดูของทางด้านของ Manchester United ก่อนละกันนะครับผู้รักษาประตูครับอังเดโอนาน่านะครับขยับขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กครับมัททานเดลิกนะครับแบ็กขวาจะเป็นเลนนี่โยโรนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นลิซันโดมาติเนสครับขยับขึ้นมาครับ ตำแหน่งกองกลางนะครับก็จะเป็นคริสเตียนอีลิกเซนนะครับโคบี้ไมนูยืนคู่กันนะครับผมส่วน ปีกซ้ายนะครับเป็นเดียโก้ดาโลนะครับแล้วก็ปีกขวานะครับจะเป็นมัสลาอุยนะครับขยับขึ้นมาสองตัวนะครับก็จะเป็นคาดที่ผมคาดว่าน่าจะจับลงนะครับวันนี้น่าจะจับแอนโทนีลงไม่แอนโทนีก็จะเป็นกานาโชนะครับที่ว่าจะสามารถลงตำแหน่งนี้ได้นะครับผมแล้วก็ทางขวาจะเป็นอามัดดาโลครับกองหน้ารัดมุดฮอยลุนนะครับผมมาดูทางด้านของนิวคาสเซิลกันบ้างครับที่คาดว่าจะจับลงนะครับผมผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นมาตินดูบราฟกานะครับขยับขึ้นมาเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับเป็นดานเบิร์นนะครับแล้วก็ฟาเบียนสกานะครับ แบ็กขวาคีเลียนทิปเปอร์ครับแบ็กซ้ายเป็นเลวิสฮอลนะครับขยับขึ้นมาครับสามตำแหน่ง ปีกซ้ายครับโจลินตันนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นกองกลางนะครับกองกลางเป็นซันโดโจโจนารีนะครับ แล้วก็ ทางขวาก็จะเป็นบูโน่กิมาเลสนะครับ ขยับขึ้นมากองหน้าครับหน้าเป้าเป็นอเล็กซินเดียไอซักนะครับ อีซักขออภัยครับแล้วก็ปีกขวาเป็นจาคอบเมอร์ฟี่นะครับแล้วก็ปีกซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนะครับผมอันนี้เป็น line up คร่าวๆที่ผมได้ลองจัด ให้ให้พี่ๆได้รับชมนะครับแต่ว่า line up จริงๆเนี่ยก็ต้องไปดูข้างหน้าอีกทีประมาณห้านาทีก่อนเตะนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับที่ผมคาดหวังเนี่ยนะครับสกอร์ที่คาดหวังก็คือคาดว่าวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านเนี่ยนะครับอาจจะไม่แพ้หรอกนะครับเพราะแต่ว่าฟอร์มแกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับผมว่าวันนี้นะครับสกอร์อาจจะเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคิดว่าแมนยูเปิดบ้านไม่น่าแพ้หรอกวันนี้นะครับผม แมนยูเนี่ยนะครับเป็นเป็นเกมลุกมีเกมลุกที่ดีนะแต่ว่าเขาอาจจะพลาดแค่ลูกแบบว่าที่ที่เห็นส่วนใหญ่เลยนะจะเป็นลูกคอร์สนะครับกับลูกตั้งเตะนะครับอันนี้อันนี้แมนยูต้องแก้ไขให้ได้นะครับกองหลังค่อนข้างที่จะรั่วนะจะโดนลูกนี้บ่อยมากนะครับผมก็ต้องระวังนะครับวันนี้เนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปนะครับสกอร์ที่คาดหวังก็คาดหวังว่าวันนี้แมนยูจะเปิดบ้านไม่แพ้ครับนะครับอาจจะเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับพรีวิวก่อนเกมกับป่านมุมธงนะครับหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม